อยากจะถามสังคมว่า คนพวกนี้มีความชอบธรรมไหม ในการที่จะมาร่างร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เรียกว่าเอาคนที่ไม่ชอบพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรมาเป็นคณะกรรมการ
ครับ แก้วสันอโพธิอย่างนี้ นั่งไปครับ เขียนไปดูรูปท่านทักษิณไปด้วยนะครับ
อืม
นะทำยังไงถึงจะให้ผิด เพราะว่าความผิดของพันตำรวจโทดรทักษิณเนี่ย ถ้าท่านผิดใช่ครับ
ค่ะ
ขบวนการขบวนการยุติธรรมขณะนั้นก็ยังมีอยู่นะน้องจิ๊บนะ
อืมค่ะ
ศาลก็ยังมีอยู่ศาลยุติธรรมก็ยังมี ถ้าท่านผิดจริงทำไมไม่ใช้ขบวนการตอนนั้นน่ะ
ถูกต้องค่ะ
ดำเนินการกับพันตำรวจโทดรทักษิณ
นี่ไงคือสิ่งที่สังคมกำลังคาใจอยู่
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็หลังจากยึดอำนาจแล้ว ก็ตั้งกลุ่มบุคคลที่เกลียดทักษิณเนี่ยมา
ค่ะ
มาทางนี้ใครเกลียดทักษิณยกมือขึ้น แก้วสันนี่ล้มยังคานเลยครับ เพื่อที่จะวิ่งเข้าไปหา เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราพี่น้องประชาชนนี่มองเห็นแล้วครับว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันเป็นไม่เป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
มันไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหน มันมีหลายมาตราครับ มันมีหลายมาตรา อย่างมาตราสองสามเจ็ดเนี่ย นี่ก็ชัดเจน เกี่ยวกับคณะกรรมการบริหารคนหนึ่ง
ค่ะ
น้องกิฟไปทำผิด ไปทำผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งไปสัญญาว่าจะให้หรือซื้อเสียงเนี่ย
อืม
ถ้าสอบสวนแล้วนะครับ โดยกกต.ปปช.เนี่ยชี้มูลความผิดมาเนี่ยพรรคนั้นจะถูกยุบจำได้ไหมเหตุการณ์ท่านยงยุติยะไพรัตน์เป็นสสจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ในรัฐบาลของท่านสมัครสุนทรเวชกำนันสิบคน
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะมีกฤษฎีกาการเลือกตั้งด้วยนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งมาพบกับท่านยงยุติยะไพรัตน์ขนาดนั้นกำนันเต็มคันรถเนี่ยประมาณสิบสองคนรถตู้ใช่ไหมรถตู้
ค่ะ
ค่ะ
มีคนคนหนึ่งมีกำนันคนหนึ่งบอกว่าได้รับเงินจากท่านยงยุทธสามหมื่นบาท
ในวันนั้นนะคะที่มาพบ
นั่นแหละแต่กำนันสิบกว่าคนเนี่ยบอกว่าไม่ได้รับ
อ่า
มาพบให้ท่านไปช่วยเหลือเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับการที่ นำเงินเกี่ยวกับไปแก้ปัญหาเรื่องน้ำนะครับ
อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นก็ ไปขุดบ่อให้กับชาวบ้าน ปรากฏว่าในท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บเงินได้ ก็มาพึ่งสส
ค่ะ
เรียกว่างบประงบประมาณลงไปแล้วแต่ว่าไม่ถึง
เออใช่ครับ
อืม
เออคือไปถึงท้องถิ่นแล้วแต่ นะ เอา รถแมคโครเนี่ยไปขุดบ่อแล้ว แต่ปรากฏว่าเก็บเงินไม่ได้
ค่ะ
โอ้
ก็มาขอความช่วยเหลือจากท่าน ยงยุติยภัยรัตน์
ค่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่านายชัยวัฒน์สางข้าวคำกำนัน
หนึ่งคนในสิบสองคน
หนึ่งคนในนั้น แต่ตรวจสอบทีหลัง ว่าเป็น สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
รับจ้างมา
โอ้โห
รับเงินสามหมื่นครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับที่ผมจะชี้ว่ารัฐธรรมนูญมาตราสองสามเจ็ดเนี่ย ที่มันไม่เป็นธรรมที่มันเกิดความขัดแย้ง
ค่ะ
ที่มันเกิดปัญหาทุกวันมันเป็นเพราะรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ค่ะ
ยุบพรรคครับ
อืม
ดูสิครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่านั่นคือประมุขฝ่ายนิติบัญญัตินะ ท่านเป็นประธาน รัฐสภาท่านยงยุติยภัยรัตน์
ค่ะ ยังโดน
คิดดูครับ
ค่ะ ยังไม่รอด
นี่แหละครับ
แล้วชาวบ้านอย่างพวกเรา
โดนยังไม่พอนะครับนะ อย่าลืมนะว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีสามสิบห้าท่านนะ
ค่ะ
คุณกิ๊ฟ ถ้านายกมีอันเป็นไปเนี่ยหงายท้องหมดเลยครับ
ค่ะ
อืม
รัฐบาลเนี่ยล้มไปเลย นะนี่คือกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มันไม่เป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
วันนี้คุณแดงสามวาก็คือจะมาแจกแจงเป็นข้อๆเลยให้ชาวบ้านอย่างเรานะคะ
ครับ นี่แหละครับว่าชี้ว่าตรงไหนนี่แหละ
นะคะ
ค่ะ
จริง
ให้ชาวบ้านได้รู้ครับว่าเพราะว่ามันเก่งกันทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะอย่างกรณียุบพรรคทำความผิดก็น่าจะไต่สวนแล้ว
นะ ครับ เป็นคนๆไป
เป็นคนๆไปถูกต้อง
ค่ะ
คนๆไป
ค่ะ
ใช่ ต้อง
นะนี่นี่สองสามเจ็ดนะครับ
อืม